สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้นะครับในส่วนของนะครับที่อยู่ทางด้านผมหลังผมนะครับในส่วนของตัวรุ่นสี่ประตู S พร้อมโปรแม็กซิ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมความสวยงามของรุ่นนี้นะครับพร้อมโปรแม็กซิ่งที่ลูกค้าจังจัดทรงในส่วนของตัวสี่ประตูรุ่น S นะครับใช้เงินดาวน์น้อยมากนะเดี๋ยวจะมาบอกในส่วนท้ายของคลิปนะครับเดี๋ยวพามาชมความสวยงามและอุปกรณ์ต่างๆของรุ่น S พร้อมโปรแม็กซิ่งว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาชมทางด้านหน้าก่อนเลยนะนี่นะครับทางด้านหน้าในรุ่นของตัว S ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าสีเทาแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ มาดูใกล้ๆเลยนะครับโลโก้ อีซูซุนะครับของเราขนาดใหญ่นะครับโครเมียมนะครับโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์บนท้องถนนในส่วนของทางด้านหน้านะครับทางด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของไฟไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะแสงยังเป็นไฟไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับขนาดใหญ่เลยทางด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเบ้าไฟตัดหมอกเบ้าไฟตัดหมอกนี่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะลูกค้าสั่งได้เลยนะผมติดตั้งให้ได้เลยนะครับในส่วนของทางด้านข้างนี่เดี๋ยวมาดูทางด้านข้างความสวยงามของการจัดทรงและพร้อมโปรแม็กซิ่งของคันนี้ นี่นะครับดูมุมกว้างๆก่อนเลย อ่าเดี๋ยวพามาชมในส่วนของแม็กซิ่งนะแม็กซิ่งมาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับตัวแม็กซิ่งนะครับนี่แม็กซิ่งนะตัวนี้จะมาพร้อมในส่วนของตัวครอบเบรกครอบดุมแล้วก็น็อตล้อนะครับวันนี้ลูกค้าจัดสีม่วงนะครับตัดกับสีแม็กสีน้ำตาลนี่เลยน้ำตาลเข้มๆแบบลงตัวเลยนะครับออฟลึกๆกันไปเลยนะอ่าเดี๋ยวมาดูทางด้านในส่วนของทางด้านท้าย ทางด้านท้ายนะครับนี่แม็กพร้อมกับตัวครอบดุมสีม่วงแล้วก็น็อตล้อสีม่วงออฟลึกกันเลยทีเดียวนะนี่ขนาดยางนะครับวันนี้นะครับลูกค้าจัดในส่วนของขนาดยางนะครับสองห้าห้าทับห้าสิบนี่ อาร์ สิบห้า อาร์ สิบแปด ตัวนี้จะเป็นแม็กของสิบแปดนะ <laughs> มาดูทางด้านท้ายในรุ่นของเกรด S นะครับรุ่นท้ายของเกรด S เนี่ยไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบไฟท้ายแบบโคมแดงนะแล้วก็จะมาในส่วนของหลอดไฟข้างหลังนี่จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับสีเหลืองนะนี่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟเบรกเลยนะครับในส่วนของทางด้านท้ายฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นมือเปิดแบบสีดำถ้ารุ่น A ของเรานะครับจะเป็นมือเปิดแบบสีดำนะครับแล้วก็กันชนท้ายตัวนี้จะไม่มีมานะครับเนี่ยกันชนท้ายตัวนี้จะไม่มีมาในรุ่นเกรด S อ่าเดี๋ยวมาดูทางด้านข้างฝั่งนี้มั่งนะดูความสวยงามในการจัดทรงนะ อ่าจัดทรงโหลดนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวพามาชมทางด้านภายในนะครับมาดูอุปกรณ์ในรุ่นของเกรด S ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับสำหรับในตัวรถนะครับ อ่ามาชมทางด้านภายในเลย นี่นะครับในรุ่นของเกรด S ของเรานะครับพวงมาลัยหน้านะครับจะเป็นแบบสามก้านนะครับทรงสปอร์ตนี่มาพร้อมกับในส่วนของเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับพร้อม ยู เอส บี อ่าเกียร์นะครับเป็นหก speed นะครับอุปกรณ์ของรุ่น S เราก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานนะครับ นี่เลยนะครับประมาณนี้เลยนะในรุ่น S ของเราแต่ว่าราคาจะประหยัดนะครับแล้วก็ตัวเงินดาวก็จะถูกด้วยนะส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้า ทรงสปอร์ตนะนี่มีปีกทางด้านข้างนะครับอกกระชับเวลาขับขี่ก็จะมั่นใจมากเลยนะแล้วก็ในส่วนของ กระจกมองข้างนะครับนี่สามารถปรับเลนส์องศาได้นะแล้วก็จะมีในส่วนของระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าทั้งสี่อัน เดี๋ยวมาดูทางด้านท้ายนะครับความกว้างของในรุ่นสี่ประตู S นี่นะครับ กว้างจริงๆนะครับในรุ่นของสี่ประตู S นะครับเบาะหลังกว้างมากนะนั่งสะดวกสบายเนาะ อ่ามาดูความสวยงามนะครับ นี่เลยนะครับกว้างเลยทีเดียวนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นสี่ประตู S ของเรานะครับสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นโปรโมชั่นวันนี้ในส่วนของรุ่นสี่ประตู S จะมีด้วยกันอยู่สองสีนะครับก็คือสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวนะครับสำหรับโปรโมชั่นพร้อมโปรแม็กซิ่งวันนี้นะครับดาวขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้านะใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะก็จะได้ในส่วนของตัวแม็กซิ่งจัดทรงนะครับของแถมก็จะมีฟิล์มกรองแสงประกันภัยชั้นหนึ่งพรบทะเบียนฟิล์มกระบะไลเนอร์นะครับออกกันไปแบบครบๆเลยนะเนี่ยสวยงามเลยนะจัดทรงแบบนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับแล้วก็ในส่วนของภาษีต่อปีก็บอกได้เลยนะสี่ประตูไม่ต้องกลัวนะครับว่าภาษีจะแพงนะในส่วนนี้อ่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีเนี่ยภาษีต่อปีก็อยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นสี่ประตูรุ่นแคปตัว S นะครับใช้เงินเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะสามารถติดต่อผมมาได้นะครับในส่วนของสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีนะครับที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์แน่นอนนะครับออกรถเป็นเรื่องง่ายนะครับดันเอกสารทุกเคสนะครับส่งมอบกันถึงที่เลยนะครับต้องผมสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ นะครับแล้วนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมจะบริการให้ทุกที่เลยนะครับชมความสวยงามเลยเห็นไหมครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีรถรุ่นใหม่ๆมานะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวในส่วนของรุ่นรถต่างๆที่พร้อมส่งมอบให้กับท่านลูกค้าให้กับเพื่อนๆนะครับได้ชมกันนะครับติดต่อผมได้นะครับทาง Facebook นะครับในส่วนของเพจก็มีนะครับแล้วก็ไปทาง YouTube ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปกดลิงก์ไว้ให้นะครับตาม Facebook ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
My eyes see your face, searching for a.